สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาเข้าป่าหาไม้ไปทำฟืน ตามเคยครับ หาไม้ไปทำฟืนไปตุนไว้ครับ อันเก่าที่เอาไปคราวก่อนก็ใกล้จะหมดก็ก็มาหา ไปเติมไว้ครับ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับไม่มีแสงแดดเลยครับ เห็นข่าวว่าจะมีฝนตกครับวันนี้ครึ้มฝนแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาไม้แห้งไปทำฟืนครับ ไปครับหาไม้แห้งด้วยกันครับ ครับท่านผู้ชม ไม้แห้งโดนไฟไหม้หมดครับ น่าจะโดนชาวบ้านที่มาหาของป่าจุดไฟเผาครับ ไหม้หมดเลยครับ ไม้แห้งที่ร่วงใต้ต้นไม้ ถูกไฟไหม้หมดครับ ไม่โดนไฟป่าครับ นะครับ ไฟไหม้ลามหมดเลยครับ แต่ก็ยังเหลือส่วนนี้ครับ ไฟไหม้ถึงจุดนี้ก็ดับไปก่อนนะครับ ดีที่ยังไหม้ไม่หมดป่าครับ ครับ ไหม้ถึงจุดนี้ครับ ตรงโน้นก็ยังมีใบไม้แห้งอยู่เหมือนเดิมครับ ยังไหม้ไม่หมดครับ ไปครับหาไม้แห้งทำฟืนนะครับ ตรงนี้รอยไฟไหม้ใบไม้หมดนะครับไฟป่าครับ ครับไม้แห้งครับ เหมาะกับทำฟืนมากเลยครับ มีเยอะอยู่ครับแถบนี้ครับ ครับได้แล้วครับ ครับท่านผู้ชมเจอแล้วครับไม้แห้งครับ ทำฟืนครับ ครับไม้แห้งครับเหมาะกับการไปทำฟืนมากครับ ครับท่านผู้ชมได้ไม้แห้งครับ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นท่อนๆครับ ไปทำฟืนครับ ท่านผู้ชม มาทำฟืนครับเดี๋ยวเราจะตัดเป็นท่อนๆครับ ความยาว ความยาวพอประมาณครับ ครับได้แล้วครับท่านผู้ชม ไม้ทำฟืนครับ ครับ ไม้ทำฟืนครับ ครับ ไม้แห้งครับเหมาะการทำฟืนมากครับ ครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ได้ไม้ไปทำฟืนครับ ครับได้ไม้ครับไปทำฟืนครับวันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรครับ เป็นไม้แห้งครับ หาไปตุนไว้ทำฟืนครับไปชุดก่อนใกล้จะหมดเราก็มาหาใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนเดินป่าด้วยครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ นะครับเดี๋ยวกลับบ้านครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มมืดฝนมาแล้วครับ ไปครับกลับบ้านครับผม